การชุมนุมทางการเมืองในรอบสัปดาห์นี้หรือว่ารอบของเดือนสิงหาคมเพื่อเพิ่งผ่านมาแค่ครึ่งเดือนนะครับมีการชุมนุมไปแล้วกว่าหลายครั้งด้วยกันนะครับและแน่นอนครับวันนี้ สิบห้า สิงหาคมมีการชุมนุมที่น่าสนใจนะครับของม็อบ สิบห้า สิงหาคมในรูปแบบของคาร์ม็อบหรือว่าคาร์พาร์คที่มีแกนนำคนสำคัญสองคนอย่างคุณณัฐวุฒิใสยเกื้ออดีตแกนนำนปชแล้วก็คุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดนะครับการชุมนุมเนี่ยมีสามเส้นทางด้วยกันที่จะมีการเคลื่อนขบวนรถนะครับทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์เนี่ยครับ ถนนสายแรกคือนัดรวมพลกันบริเวณอยุธยาซิตี้พาร์คนะครับมีบก.ลายจุดเนี่ยเป็นแกนนำอยู่บริเวณนั้นนะครับซึ่งจะเคลื่อนขบวนเข้ามาในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครปลายทางเนี่ยห้าแยกลาดพร้าวนะครับจะมาปักหลักกันอยู่บริเวณนั้น จุดที่สองคือแยกราชประสงค์มีคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นแกนนำนะครับมีการ นัดมวลชนบริเวณนั้นตั้งแต่ช่วงบ่ายสองเพื่อที่จะเคลื่อนขบวนไปตามแยกสำคัญต่างๆของกรุงเทพมหานครนะครับ คุณณัฐวุฒิเนี่ยประกาศก่อนที่จะเคลื่อนขบวนนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ายืนยันว่าใช้หลักสันติวิธีนะครับและจะไม่มีการเคลื่อนขบวนไปบริเวณสถานที่สำคัญซึ่งเป็นจุดอ่อนไหวเลี่ยงการเผชิญหน้าของผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเช่นบ้านนายกทำเนียบรัฐบาลจะไม่มีการเข้าไปใกล้สถานที่ที่เสี่ยงที่จะมีการปะทะเกิดขึ้น อีกทั้งยังยึดหลักสันติวิธีนะครับหลัง สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นสิ้นสุดเสียงเพลงชาติเนี่ยจะแยกย้ายกันกลับบ้านในทันทีนะครับ ส่วนอีก อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้านะครับนัดชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับเพื่อที่จะเคลื่อนขบวนไปยังฝั่งธนนะครับจัดเป็นกิจกรรมในรูปแบบคาร์ม็อบคาร์พาร์คมีทั้งรถจักรยานยนต์รถยนต์เนี่ยเป็นจำนวนมาก เคลื่อนพร้อมกับบีบแตรชูสามนิ้วแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับ ก็ต้องจับตาดู สิบแปดนาฬิกานี้นะครับการชุมนุมจะสิ้นสุดลงนะครับก็ถือว่าเป็นการวัดฝีมือของอดีตแกนนำกลุ่มการเมืองใหญ่อย่างคุณณัฐวุฒิว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ให้จบภายใน สิบแปดนาฬิกาได้หรือไม่ เพราะว่าทุกๆครั้งอย่างที่ทุกคนทราบว่าหลังยุติการชุมนุมจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องจับตาดูต่อไปนี่เป็นความคืบหน้าสถานการณ์ทางการเมืองของวันที่ สิบห้า สิงหาคมครับขอบคุณครับ